สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ จัดเมนูไอ้ ซุปหน่อไม้ครับผม นะครับเริ่มกันเลยครับพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไป เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาครับบ่ต้องหยังมากมาย เริ่มจากการปรุงเครื่อง ใส่พริกผงครับ มักกินเผ็ดด้วยครับ เพราะมักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่ข้าวคั่ว นัวๆ อ่านั่นต่อด้วย ของแซ่บครับ ผงชูรส น้ำปลาร้า นี่ มา ตรงไหนต่อแม่บ้าน คลุกคลุกคลุกเข้ากันเลยครับบัด นี่ ใส่หอมหอมแดงวะเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งก่อนครับแซ่บบ่
อืม
น้ำบักนาวครับ
นิดเดียวพอเขาไม่
บ่บ่มากินเปรี้ยวครับ
กินเปรี้ยว
ใส่ผัก หอมปีต้นหอม ใส่หอมแดงวะ ใส่เนาะใส่หน่อยนึงเหรอ
ไม่ใส่
ใส่หอมแดงหน่อยนึงครับ สะระแหน่ เอาไป
อืม เดี๋ยว
เรียบร้อยครับพี่น้อง มาใส่จาน อ๋อพร้อมแล้วโอ้ยเป็นตาแซ่บครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้องซุปหน่อไม้ครับนี่ครับข้าวเหนียวตุ้ยครับ มาด้วยครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม โอ้พี่น้องแต่แซ่บนี่ครับ มาเด้อครับ จวดจวด